นะครับ จะดู ย่อนเบ็ดไปแล้วนะพี่น้อง ว่ากินหรือไม่กินนะครับ ก็อยากเห็นการโชว์ฝีมือของ เมืองนอกเหมือนกันนะครับ จากไต้หวันนะครับ ว่าประสบการณ์ฝีมือขนาดไหนนะครับ มาดูกัน น่าจะปลาเมืองนอกมันน่าจะใช้สูตร ต่างจากประเทศไทยนะพี่น้อง มันคงจะกินยากนะครับ ใช้ได้สูตรนี้น่าจะใช้ได้แต่เมืองนอกนะพี่น้อง
แข็งไข่จูสวยนะ
โอ้นานนานนาน อันนี้ไม่ได้กินหรอกแบบนี้ โอ้ได้แล้วพี่น้องโอ้สุดยอดเป็นอะไรที่ เหลือเชื่อมากนะพี่น้อง
เฮ้ยไม่รอ
โอ้ มันเป็นอะไรที่สุดยอดมากๆพี่น้อง โอ้
ตู้ได้
ฝีมือฝีมือครับ สูตรไต้หวันนะครับ
มันเถอะ
โอ้
โอ
เคนะ
ไม่ถึง1 นาทีได้โอ้เมื่อกี้นึกว่าแบบ
อยู่ในตู้น่ะ
นึกว่าความนะครับ นึกว่า โอ้ได้แล้วหนึ่งตัวหนึ่งแต้มนะครับ สงสัยจะได้เป็นครุนะครับโอ้ แป๊บเดียวเอง
โอ้จะเอา
เป็นอะไรที่สุดยอดมากๆนะร้อนก็ร้อนนะครับ ไม่มีหมวกใส่